ว้ายอะไรเนี่ยโอ้ยฮอกกี้น้อยลุงเหรอเฮ้ยฮอกกี้น้อยเฮ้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 ย เออโอ้ยสะบัดด้วยสะบัดด้วย สะบัดด้วยสะบัดด้วยไอ้โหทรงผมโคตรเท่เลยว่ะโอ้โห ไปทำผมที่ไหนมาลูกเอ๊ะไปทำผมที่ไหนมาลูกโอ้โห โอ้โห ผมโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โหใครทำผมให้ใครทำผมให้ ใครทำผมให้หนูโอ้โห
แม่เอาผมไหม
อย่างเท่เลย
ทำไมมีแขนไปไหนวะ แขนไปไหนวะ
โอ้ย ก็เท่เลยเนี่ย ก็เท่เลยวะเนี่ย ก็เท่เลยเนี่ย หลานชายลุงโคตรเท่เลยวันนี้โอ้ยแต่งชุดอย่างเท่เลย โอ้ย เดินไม่เป็นเลย หลานชายเดินไม่เป็นเลย
เข้าบ้านก่อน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 
เออเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเร็ว
ไปหาลุงเตี้ยหาลุงเตี้ยหาลุงเตี้ย
ฮะ
กาแฟให้มอลี
ยัง เออครับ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 เดี๋ยวลุงเข้าห้องน้ำกันลูก โอเคโอเคโอเคโคตรเท่เลยเท่มากๆ เออ วันนี้แต่งตัวตรงธีมเนี่ย
รอก่อนลูกลุงเตี้ยเข้าห้องน้ำ
โอเค รอได้ไหมรอได้ไหมนั่งรอนั่งรอนั่งรอลูก โอเค thank you
ลุงเตี้ยเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ยัง ได้ยัง เฮ้ยไปยังล่ะ ไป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 ก็ออกหน้าไป ผมไปไหนผมไปไหน ผมไปไหน ทรงผมไม่เท่เลยอะ ทรงผมหนูไม่เท่เลยอะ ทำไมทรงผมไม่เท่ลูกเมื่อกี้ยังเท่อยู่เลยทรงผมอะ ฮะ โอ้
มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาหาแม่นี่ก่อนมานี่เลยมานี้มานี้ อ่ะรีบมา
ย
ไปลักกี้ไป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 ขึ้นรถไปขึ้นรถ
ก็เท่เลยว่ะ ก็เท่เลยว่ะหลานชายลุงโคตรเท่เลยว่ะ
ขึ้นรถไปขึ้นรถ
เออ
ลักกี้ไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
เร็วเร็วเร็ว เราเดินไปเดินไปเดินไปกับแม่ไปกับแม่ ไปเดินไปกับแม่เลย
อ่ะมามามา
ไปไปเดินไปกับแม่เลยเดินไปกับแม่เลยไปแล้วไปไปแล้ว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 ตรงนี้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 ไปแล้ว ตรงนี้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 ไปแล้ว
รอลูกรอดีๆห้ามหักห้าม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วเออ
อ่ะมาขึ้นรถเลย
เออไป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 ขึ้นรถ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 
เอาไม่ได้ปีบรถ
เอ้ย ขึ้นรถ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 แล้วโอ้ย ขึ้นรถเสร็จทำไงลูกทำไง ขึ้นรถเสร็จต้องคาดเข็มขัดด้วยนะจำได้ไหมลุงสอนอะ ลุงสอนหนูจำได้ไหม ฮะลุงเตี้ยสอนจำได้ไหม ว่าทุกขึ้นรถทุกครั้งหนูต้องคาดเข็มขัดนะ ทำเป็นตัวอย่างให้คนดูนะลูกนะ บอกว่ายังน้องหมาขึ้นรถยังน้องหมายังคาดเข็มขัดเลย
อะไรนะ ไม่รู้
ขี่ไหม อ้าวมา ขยับขยับขยับ ขยับอย่าไปพอขึ้น อย่าไปพอขึ้น โอ้ย
ชักกี้ต้องนอนด้วย
โอเค let's go ทำลิ้นห้อยไปกัน เด็กกี้น้อย ไอ้ดู ไปยังครับผม ไอ้ยะยกได้ไรไอ้ยะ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  โอเค <laughs>